ชื่อเพลงหยังจุลี่
คนงามเอย
One more time.
คนงามเอย
<laughs> พวกเจ้านั่นนะขอโทษด้วยคอยบ่แม่นหัวขวัญแล้วนะแต่ว่านั่นนะเราว่ามันแบบคือตลกกันนะแม่นบ่อันน่ะ เอฟ ซี บางคนน่ะเป็นอย่างคอยต้องหัวขวัญแล้ว <laughs> บ่แม่นหัวขวัญแล้วแต่ว่านั่นน่ะสำสำเนียงเขาเจ้าให้แต่เฮาตลกคือบางครั้งเฮ็ดเขาเว้าภาษาอังกฤษผมเขาเจ้าฟังเฮาทำมิเขาเจ้าก็อาจจะหัวขวัญเฮาเนาะอันนี้เป็นของธรรมดาบ่แม่นแบบตลกเราเด้อ <laughs> อ่าชื่อเพลงที่เฮาสิไป reaction มื้อนี้เนาะอ่า เอฟ ซี ก็ขอมาหลายอ่ะเพลงนี้เนาะแต่ข้อยก็ไปค้นเบิ่งเออข้อยเจอแล้วเนาะชื่อเพลงนั่นก็คือแบบคนงามเอ้ยแบบคนงามเอ้ยว่าอะไรแบบเป็นเพลงแบบนิ่มๆนวลๆเดี๋ยวเฮาสิไปนะ reaction ก่อนแล้วจึงสิให้คอมเมนต์ตามหลังเนาะไว้จุลี่ you ready?
Mm-hmm. Yep.
Alright, let's go.
Let's go.
ทงไฮ่ทงนาเว้าแล้วคิดฮอดบ้านฮอดเมืองพวกเจ้า
น้องนานา
โอ้
น้องนานานา อุ้ยน้ออันผู้สาวผู้เจ้างามบาดใจบอกให้แน่ได้บ่ว่าค่าดองเจ้านั้นมันเท่าใด
มันเท่าใด
อายสิให้อีพ่ออีแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอบอกกับอายให้ฮู้ได้บ่ถึงอายบ่รวยถึงอายบ่หล่อ
ขอ ได้บ่ ถึงอ้ายบ่หล่อ
แต่ว่าอายก็บ่หลายใจ
หลายใจ
เด้อคนงามเอ๋
คนงามเอ
ย
ย
เด้อคนงามเอ๋ย ก็จังว่าอ้ายนี่ฮักเจ้าแฮงเด้ออ้ายนี่แพงจะมาแต่โดนแล้วฮู้อยู่ติว่าอ้ายนี่คิดจังใดจากสายตาที่มันส่อแววแอวและอ้ายสิแอวเจ้าทุกวันสอและอ้ายสิสอเจ้าทุกคืนจนกลัวว่าเจ้าสิฮับเอาคนขี้ดื้อจังอ้ายไปเป็นแฟน โอ้ยน้ออันผู้สาวผู้เจ้างามบาดใจบอกให้แน่ได้บ่ว่าค่าดองเจ้านั้นมันเท่าใดอายสิให้อีพ่ออีแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอบอกกับอายให้ฮู้ได้บ่ถึงอายบ่รวยถึงอายบ่หล่อแต่ว่าอายก็บ่หลายใจ เด้อคนงามเอ๋ยเด้อคนงามเอ๋ย สอยสอยละพี่น้องฟังสอย ผู้สาวส่ำน้อยคือเป็นตาฮักแท้ล่ะ ผู้บ่าวจังคอยสิเฮ็ดจังใดจังสิได้ จะมาเป็นไผอีแม่อ้ายได้ซองอ้ายได้แยงจะมาแต่ดนอ้ายได้มองอ้ายได้สนจะมาดนแล้ว อยากสิเป็นลูกเขยของพ่อกับแม่เจ้า โอ้ยน้ออันผู้สาวผู้เจ้างามบาดใจบอกไอ้แน่ได้บ่ว่าค่าดองเจ้านั้นมันเท่าใดอายสิให้อีพ่ออีแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอบอกกับอายให้ฮู้ได้บ่ถึงอายบ่รวยถึงอายบ่หล่อแต่ว่าอายก็บ่หลายใจ เด้อคนงามเอ๋ยเด้อคนงามเอ๋
คนงามเอ้
ย
ย เย้เคจูลี่
Oh, wow.
มักบ่
ข้อยมักหลาย
ฮะ
Mm-hmm.
One more time.
ข้อยมักหลาย
<laughs> เราว่าเราเราว่าเรามักหลายเนาะเพลงลักษณะแบบนี้เราสิมักหลาย Why you มักหลาย
I really liked it because it's so sentimental and nice and sweet. And it's someone trying to get a girlfriend, you know, it's very little teenage dream type of thing.
อือหือ
And I like how she's saying, don't think about any of the fame, the fortune, it's all what you have in your heart. And at the end of the day, that is what matters most. So I love how she puts that and includes that as the main theme of the song.
น้องจูนอ่าโอเคอ่ามื้อนี้เนาะความคิดความเห็นข่อยกับจูลี่ก็สิแบบลักษณะคล้ายคือกันเนาะคือเก่าข่อยก็สิแบบเพิ่มเติมมีหยังเพิ่มเติมเนาะอ่าสำหรับคนที่ได้ภาษาอังกฤษเข้าใจสำหรับคนที่บ่ได้ภาษาอังกฤษเดี๋ยวคือเก่าเนาะแปลคร่าวๆคือเก่าเนาะอ่าน้องจูลี่เราว่าเราสิมักเพลงลักษณะแบบนี้เนาะแบบ happy dance soft อย่างพวกนี้นะ <laughs> แต่เราบ่ค่อยมักแบบเพลงโศกเศร้าเสียใจปานใดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเรามา action เพลงมื้ออื่นเนาะโอเคข้อยสิแปลให้เรานิดนึงเนาะเราว่าเรามักเพลงนี้แบบมันเป็นเพลงแบบลักษณะแบบอ่อนซ้อนแบบเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาแบบมีความแบบเบิกบานม่วนซื่นใจหยังซี้นะลักษณะแบบนี้เนาะแล้วก็สิ่งที่เรามักก็คือแบบว่านั่นน่ะแบบผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่งหรือสิเป็นอิหยังก็แล้วแต่เนาะสิเป็นเพศใดก็แล้วแต่บ่ถ้าเราฮักไผแล้วแม่นบ่ล่ะอ่าใช้ความจริงใจอะบ่แม่นสิใช้เงินใช้คำหรือว่าบ่แม่นสิอ่า ຕົວະຕົ້ມຫຼອກລວງຫຍັງຊີ້นั่นบ่ล่ะแบบผลสุดท้ายมาน่ะผลสุดท้ายมาสิ่งที่คนเฮาสิอยู่นำกันได้มันบ่บ่แม่นสิ่งนอกกายเนาะก็คือแบบความจริงใจและความเข้าใจกันแล้วเว้านะแบบลักษณะแบบนี้เนาะสิ่งที่เรามักเนาะอือฮึเนาะลานะสำหรับความคิดความเห็นข่อยเพิ่มเติมเนาะอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะข่อยคิดว่านั่นน่ะเพลงนี้ติดหัวเนาะข่อยแค่ฟัง สองสาม เทื่อนี่ข่อยก็ฮ้องได้เห็นบ่อืมเอออ่าพยายามมัน เอฟ ซี หรือว่าอ่าน่ะหมดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าจะฟังลาวฟังไทยเนาะพยายามเปิดใจเนาะอ่านอกจากเพลงโสปนาหรือว่า จี เอ็กซ์ ทู อย่างซี้ก็พยายามมันน่ะให้ความสนับสนุนน้องคนนี้นำเนาะอ่าบ่ฮู้ว่าไผแต่งเพลงให้เราแต่ว่านั่นน่ะเพลงนี้ง่ายอ่ะติดหูอะฟังแล้วแบบมันเป็นอ่อนซ้อนแบบเฮาเฮาสามารถนึกภาพออกอะว่าเออเฮาฮักไผผู้หนึงซี้นะเฮาหลงฮักไผผู้หนึงซี้นะอยากให้เขาฮู้ว่าเออเฮาฮักเขาเด้อเฮาจริงใจเด้อถึงเฮาบ่มีเงินมีคำแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เฮาให้ได้แม่นบ่ล่ะสิ่งหนึ่งที่เฮาสามารถให้ได้แม่นบ่ล่ะเฮาควรเอาเป็นตัวอย่างเนาะข้อยคิดว่าแบบข้อยสัญญาว่าข้อยสิบ่หลายใจข้อยสัญญาว่าข้อยสิบ่นอกใจเจ้าแบบนี้เนาะเฮาต้องให้ผู้หญิงเห็นเฮาต้องเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาเจ้าเห็นว่าเฮาฮักเขาแท้จริงใจอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ข้อยมักคือกันเนาะภูมิใจเนาะและก็อีกสิ่งหนึ่งที่ข้อยอันนั้นน่ะที่ข้อยอันนั้นน่ะฟังแล้วก็อ่อนซ้อนน่ะแบบเพลงอันน่ะเพลงเมืองลาวส่วนหลายเขาเจ้าสิมักไปถ่ายอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะแบบคงเอกลักษณ์ที่มันเป็นลาวๆอ่ะแม่นบ่ล่ะโดยเฉพาะคนอยู่ไกลบ้านคนที่แบบว่าออกจากบ้านมาโดนสิเฮาเห็นแบบนี้เฮาก็แบบอ่อนซ้อนอ่ะคิดฮอดเนาะอืมคิดฮอดเสียงกบเสียงเขียดฮ้องแม่นบ่พวกเจ้าคิดฮอดอันน่ะอายอายอายทุ่งนาอายขี้ตมหยังซี้แม่นบ่ล่ะแบบข้อยคิดว่าโดยเฉพาะคนอยู่เมืองนอกน่ะเนาะหรือว่าคนอยู่เมืองไทยก็คือกันเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมันเขาจะบ่ค่อยมีโมเมนต์นั้นแล้วแม่นบ่ล่ะอือฮึก็เฮ็ดให้เฮาคิดฮอดบ้านฮอดเมืองคิดฮอดอันน่ะอดีตเนาะโอเคแล้วก็สำหรับสำหรับบทเพลงนี้เนาะความคิดความเห็นข่อยกับน้องจูลี่ก็สิมีประมาณนั่นแหละเนาะถ้าไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจูลี่เต้นไปต่อไปไปจูลี่ If they like your dance, what?
Yep. Please like, comment, and subscribe down below so you can guys see more of my dancing and more of
Learning English.
learning English.
อ๋อเห็นน้องจูลี่เต้นนำแม่นบ่แล้วก็ได้เรียนภาษาอังกฤษนำโอ้ยพวกเจ้าเอ้ยซองไหนที่จะซองไหนที่จะมีสาระคือกับซองเฮาไว้จูลี่
Mm-hmm.
Nobody channels good like us, right, Julie?
Yep. <laughs>
<laughs> เนาะก็ย่องตัวเองไว้ก่อนเด้อพวกเจ้า <laughs> โอเคสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าจูลี่
สบายด
ขอบใจสบายดีแล้ว
ี
เจอ
Thank you. Bye.
แล้วเจอกัน
Like check my.
โอเคบ๊ายบาย
Bye.